ตลาดน้ำ 4 ภาคพัทยาครับเปิดให้บริการแล้วนะครับหลังถูกไฟไหม้ใหญ่ย้ายผู้ประสบภัยไปโซนเปิดใหม่ วันนี้ครับ 12 กันยายนนะครับหลังเกิดเหตุไฟไหม้ตลาดน้ำ 4 ภาคพัทยา เมื่อช่วงค่ำวันที่ 7 กันยายนที่ผ่านมาสร้างความเสียหายนะครับเป็นมูลค่ากว่า 70 ล้านบาท ผ่านมาไม่ถึงสัปดาห์ วันนี้ตลาดน้ำ 4 ภาคพัทยาได้กลับมาเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวแล้ว โดยพบว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติฮะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งพากันทยอยเดินทางเข้ามาซื้ออาหารแล้วก็ซื้อสินค้าต่างๆ บ้างก็นั่งเรือชมวิวทิวทัศน์ของตลาดน้ำนะครับรวมไปถึงการดูการแสดงศิลปวัฒนธรรมภายในตลาดน้ำส่วนอาคารที่ได้รับความเสียหายจากเพลิงไหม้ฮะทางตลาดน้ำ 4 ภาคได้นำภาพถ่ายไวนิลสวยๆของนักท่องเที่ยวภายในตลาดน้ำมาติดตั้งปิดกั้นเอาไว้ เพื่อไม่ให้นักท่องเที่ยวได้เดินเข้าไปยังพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้ซึ่งอยู่ในช่วงการปรับปรุงก่อสร้าง นางสาวสุมาพรศรีเมืองครับผู้จัดการทั่วไปตลาดน้ำ 4 ภาคพัทยานะครับได้พูดถึงเรื่องนี้บอกขอขอบคุณทุกท่าน ลูกค้านักท่องเที่ยวรวมไปถึงผู้เช่าร้านค้าที่พร้อมใจกันกลับมาเปิดตลาดกันในวันนี้นะฮะหลังจากเกิดวิกฤตอัคคีภัยในช่วงของคืนวันที่ 7 กันยายนที่ผ่านมา โดยหากมาท่องเที่ยวตอนนี้เนี่ยทางตลาดปิดโซนที่เกิดอัคคีภัยไปก็คือโซนภาคเหนือ แต่โครงสร้างของตลาดน้ำ 4 ภาคไม่ได้ต่อเนื่องกันนะครับยังมีพื้นที่ที่ไม่ประสบเหตุที่ว่านี้ สามารถที่จะเปิดให้บริการได้ขณะนี้เปิดตั้งแต่โซนถนนสุขุมวิทเดินยาวไปจนถึงถนนเลียบทางรถไฟนะครับส่วนร้านค้าที่เสียหายได้มีการจัดสรรพื้นที่ที่เพิ่งทำใหม่ริมถนนสุขุมวิทไปขายก่อนนะครับซึ่งผู้ค้ายังมีสต็อกสินค้าอยู่สามารถที่จะเปิดขายต่อกันได้ทันที ส่วนการเยียวยาทางตลาดน้ำจะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป ทั้งนี้หลังเกิดเหตุอัคคีภัยนะฮะก็จะมีเจ้าหน้าที่วิศวกรเข้ามาตรวจสอบพร้อมทั้งรับรองโครงสร้างให้กับตลาดน้ำ 4 ภาคสำหรับโซนที่ทางตลาดน้ำ 4 ภาคเปิดให้บริการนั้นนะครับไม่ได้อยู่ในโซนที่เกิดอัคคีภัย อยากให้นักท่องเที่ยวมั่นใจนะครับถึงความปลอดภัยโดยพื้นที่ที่เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวมีมากกว่า 70% ของพื้นที่ทั้งหมด ตลาดน้ำ 4 ภาคได้รับความเสียหายไปประมาณ 25-30% ตลาดน้ำพร้อมครับที่จะให้บริการนักท่องเที่ยวโดยมีการแสดงต่างๆ อย่างเช่นมวยทะเล วงดนตรีและการแสดงรำไทยก็อยากจะขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวกลับมาอุปการะตลาดน้ำอีกครั้งหนึ่ง ตลาดน้ำ 4 ภาคพัทยาเปิดทุกวันนะฮะจันทร์ถึงอาทิตย์ 9 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาคนไทยเข้าฟรีครับ